บทที่ ห้าสิบสาม สาบานเป็นสามีภรรยา ในศาลบรรพบุรุษมีความเงียบสงบอยู่ชั่วขณะหนึ่ง เพราะอยู่ใกล้กันเจียนเย่จึงเห็นใบหน้าของเธอได้อย่างชัดเจน ในตอนแรกมักจะมองไม่ชัดมีผมบังไว้จึงมองไม่เห็นเมื่อเห็นชัดแล้วเขาก็กล่าวในที่สุดว่าเป็นคุณจริงๆด้วย ก่อนหน้านี้เขาก็คาดเดาไว้บ้างแล้ว ไม่คิดเลยว่าจะเป็นความจริง ผีผู้หญิงจ้องเขาอย่างดุเดือดและไม่พูดอะไร พูดตามตรงถ้าคุณมีความคิดอะไรหรือต้องการให้ผมทำอะไรท่านแค่พูดตรงๆว่าเป็นแม่ยายของผมก็พอผมจะมีเหตุผลที่จะไม่ตกลงได้อย่างไร เจียนเย่กล่าวคำพูดนี้เหมือนไปแทงใจดำของเธอผีผู้หญิงตื่นเต้นและพูดว่าใครเป็นแม่ยายของคุณ เจียนเย่ถอนหายใจและกล่าวว่าเอาเถอะถ้าอย่างนั้นเรียกข้านะว่าแม่สามีก็ได้ ผีผู้หญิงเธอกังวลเรื่องนี้อยู่เหรอผู้ชมในห้องไลฟ์ก็หัวเราะก็ไม่ได้เรียกผิดนี่นาก็พูดถึงเรื่องนี้อยู่ไม่ใช่เหรอทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันเทียนเทียนและหลี่เมื่องอที่อยู่ด้านหลังก็ตกตะลึงเช่นกัน เมื่อสักครู่เทียนเทียนเกือบจะอดทนไม่ไหวที่จะดึงเจียนเย่หนีไปด้วยกันแล้วใครจะคิดว่าในวินาทีวิกฤตเจียนเย่จะรอดได้เพราะเป็นลูกเขยของผีผู้หญิง ไม่สินี่คือแม่ของท่านประธานเหรอ ผีผู้หญิงดูเหมือนจะโกรธมากอาจจะคิดที่จะฆ่าปิดปากแล้วก็พุ่งเข้ามาทันทีราวกับต้องการจะข่วนหน้าเจียนเย่ให้เป็นรอย เจียนเย่กล่าวคุณวางแผนมาอย่างยากลำบากถึงขนาดนี้แม้จะวางแผนวุ่นวายไปบ้างแต่ก็ถือว่ามีความอุตสาหะถ้าดูจากความอุตสาหะนี้ผมจะบอกอะไรคุณอีกอย่างจี้เฟิงน่าจะยังไม่ตาย คราวนี้ผีผู้หญิงหยุดกลางคันจริงๆแถมยังชนเข้ากับเสาด้านหลังจนเกิดเสียงดังตึง เจียนเย่รีบดึงเธอไว้และกล่าวว่าคุณแม่สามีครับคุณเบาๆหน่อยถ้าคุณโกรธจนป่วยเดี๋ยวคุณชายก็ต้องมาดูแลอีก ผีผู้หญิงคนอีกสองคนก็เงียบไปผู้ช่วยหวังนี่ดูแลทั้งครอบครัวจริงๆตอนนี้ผีผู้หญิงที่เกียจที่จะมาโต้เถียงกับเจียนเย่แล้วเสียงของเธอแหบแห้งและเย็นเยือกเปิดปากพูดทันทีว่าเป็นไปไม่ได้ เจียนเย่กล่าวทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะครับต้องคำสาปจะไม่สามารถออกจากภูเขาได้ตลอดชีวิตเสียงของผีผู้หญิงช้าลงถ้าเขาอยู่ในหมู่บ้านฉันไม่มีทางไม่รู้ ที่แท้คนพวกนี้ก็ไม่สามารถออกจากภูเขาได้นี่เอง เจียนเย่เหมือนจะเข้าใจประเด็นสำคัญแล้วระบบก็อัปเดตแผงข้อมูลทันทีภารกิจหลักความลับของหมู่บ้านว่านฝู ความคืบหน้าของเนื้อเรื่องอัปเดตเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กรุณาพยายามต่อไป แล้วทำไมคุณถึงออกมาได้ล่ะเจียนเย่กล่าวคุณไม่ได้ออกมาจากภูเขาแล้วมีลูกเหรอ ผีผู้หญิงยิ้มอย่างน่าขนลุกฉันมีวิธีระงับคำสาปของตัวเอง แต่เธอไม่ยอมพูด เจียนเย่ก็ไม่รีบร้อนเขาพูดว่ามีเรื่องหนึ่งที่ผมต้องบอกคุณผมรู้ว่าจี้เฟิงอยู่ที่ไหนและผมก็สามารถช่วยคุณหาเขาได้ในเมื่อเขาทรยศคุณแถมยังสาปแช่งผมอีกผมก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องช่วยปิดบังเขาแต่คุณต้องบอกผมเรื่องหนึ่ง ผีผู้หญิงรีบร้อนอย่างเห็นได้ชัดเธอถามว่าเรื่องอะไร เฉินอวีซูเป็นลูกชายของคุณจริงๆหรือเปล่าทำไมชื่อของเขาถึงปรากฏอยู่ในแผ่นป้ายชื่อในศาลบรรพบุรุษสายตาของเจียนเย่ลึกล้ำเขาพูดว่ารวมถึงถ้าเขาต้องคำสาปเขาจะตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่า ถีผู้หญิงมองเจียนเย่อย่างประหลาดใจเป็นเวลานานเธอก็ยิ้มอย่างเงียบๆและกล่าวว่าคุณชอบเด็กประหลาดคนนั้นจริงๆเหรอ เจียนเย่รู้สึกโกรธเล็กน้อยผมชอบจริงหรือไม่ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องมาพูดคุณแค่ตอบคำถามของผมก็พอ ทีผู้หญิงกล่าวฉันบอกได้แต่พวกเธอสองคนต้องไม่อยู่ที่นี่ เธอหมายถึงเทียนเทียนและหลี่เมื่องอ ขณะที่เจียนเย่กำลังจะเปิดปากเทียนเทียนซึ่งเป็นเด็กที่กลัวมาโดยตลอดก็ก้าวไปข้างหน้าทันทีเธอพูดว่าฉันรู้ว่าคุณเก่งมากฉันอยากจะถามหน่อยว่าคนที่ตายไปแล้วสามารถฟื้นคืนชีพได้ไหมคะถ้าได้แฟนของฉันก็ตายแล้วเขาสามารถ ถีผู้หญิงหัวเราะเยาะคนที่ตายไปแล้วก็คือตายไปแล้วแม้ว่าจะฟื้นคืนชีพได้ก็ไม่ใช่คนเป็นถ้าคุณยอมรับได้ว่าเขาจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่ใช่คนไม่ใช่ผีเขาจะสูญเสียสติสัมปชัญญะและจะฆ่าคนก็มีวิธีฟื้นคืนชีพ หลังจากที่เธอพูดจบเทียนเทียนก็เงียบไปเจียนเย่ไม่ได้พูดอะไรอยู่ข้างๆนี่เป็นการตัดสินใจของเทียนเทียนเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะห้าม เทียนเทียนน่าจะรักแฟนของเธอมากการตัดสินใจแบบนี้เป็นเรื่องยากสำหรับเธอมากเธอเงียบไปครู่หนึ่งเม้มริมฝีปากและในที่สุดก็กล่าวออกมาอย่างช้าๆว่าช่างมันเถอะ ฉันไม่ได้กลัวว่าเขาจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดดวงตาของเทียนเทียนแดงก่ำเธอพูดว่าฉันแค่ไม่อยากให้เขาต้องเจ็บปวด หลี่เมื่องอจับมือเทียนเทียนไว้และกล่าวว่าฉันเชื่อว่าเขาจะเข้าใจคุณและพวกเราก็เข้ามาในโลกนี้แล้วโลกนี้มีความสามารถที่มหัศจรรย์มากมายบางทีสักวันหนึ่งเราอาจจะเจอวิธีอื่นๆก็ได้ ในโลกแห่งฝันร้ายมอบความสิ้นหวังให้แก่ผู้คนแต่ก็มอบความหวังให้ด้วย เทียนเทียนพยักหน้าเธอพูดว่าผู้ช่วยหวางถ้าอย่างนั้นพวกเราไปก่อนนะคะแต่คุณอยู่คนเดียวได้จริงๆเหรอคะ เจียนเย่กล่าวไม่เป็นไรพวกคุณไปเถอะนี่คือแม่ยายของผมเธอจะทำอะไรผมได้ เทียนเทียนทั้งสองพวกเธอมักจะไม่เข้าพวกกับผู้ช่วยหวางอาจเพราะความรู้รอบตัวน้อยเกินไป เทียนเทียนจึงเดินไปข้างหลี่เมื่องอจับมือเธอไว้และกล่าวว่าฉันจะบินฉันจะบินฉันจะบินให้สูงขึ้น หลังจากแสงวาบผ่านไปทั้งสองคนก็หายไป หลังจากที่พวกเขาทั้งสองจากไปเจียนเย่ก็ลดสายตาลงมองเธอและกล่าวว่าเอาละตอนนี้คุณพูดได้แล้ว ทีผู้หญิงกล่าวเขาไม่ใช่ลูกชายของฉันหลังจากพูดจบเธอก็รอให้เจียนเย่แสดงสีหน้าแปลกใจออกมา เจียนเย่กล่าวอ้อผมเดาไว้แล้ว ทีผู้หญิงเงียบไปครู่หนึ่งในที่สุดก็กล่าวอย่างช้าๆว่าส่วนที่มาของเขาฉันบอกคุณไม่ได้แต่ฉันพูดได้แค่ว่าการที่เขากลับมาที่หมู่บ้านว่านฝูก็ได้รับคำสาปที่นี่แล้วแผ่นป้ายชื่อนั้นฉันเป็นคนวางไว้เองแต่ฉันทำแบบนั้นเพื่อช่วยเขา เจียนเย่ไม่ได้พูดว่าไม่เชื่อแต่ก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมดเขาพูดว่าเขาจะตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตไหม ถีผู้หญิงกล่าว ฉันไม่รู้ เจียนเย่จึงไม่พูดอะไรเขาพูดว่า ถ้าผมไม่ได้รับคำตอบที่ต้องการจากคุณ คุณก็จะไม่ได้รับคำตอบที่ต้องการจากผมเช่นกัน ถีผู้หญิงรีบร้อนอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าของเธอแสดงความเกลียดชังและจ้องมองเจียนเย่ เจียนเย่กล่าว คุณหาจี้เฟิงไม่พบมาหลายร้อยปีแล้ว ถ้าคุณฆ่าผมในอีกหลายร้อยปีข้างหน้าคุณก็จะหาเขาไม่พบเช่นกันโอ้อาจจะรวมถึงคนที่หนีตามเขาไปด้วย คุณก็จะหาไม่พบ ถีผู้หญิงจึงเสียอาการเล็กน้อยเธอพูดว่า ฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงเขาไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะสามารถเข้าใจได้เลย เจียนเย่ขมวดคิ้วเขาถามตรงๆว่า เฉินอวีซูคือเทพเจ้าบนภูเขาใช่ไหม เมื่อคำพูดนี้หลุดออกมาศาลบรรพบุรุษทั้งหมดก็เงียบไปชั่วขณะ สัตว์ร้ายบนภูเขาที่อยู่ไม่ไกลดูสง่างาม สายตาดูเหมือนจะจับจ้องอยู่ที่เจียนเย่ ถีผู้หญิงค่อยๆถอยหลัง ฉันไม่รู้ คุณรู้ เจียนเย่บีบคั้นเข้าไปทีละก้าว เขามองตรงไปที่ดวงตาของเธอ บอกผมมาเขาใช่หรือไม่ถ้าคุณบอกผมผมจะช่วยคุณหาจี้เฟิงใช่หรือไม่ใช่พูด ถีผู้หญิงถอยไปจนมุมเสาจนไม่สามารถถอยต่อไปได้อีก เธอแสดงท่าทีที่ดูทุลักทุเลผมสีดำของเธอสยายลงมาเมื่อถอยไปจนไม่มีทางถอยในที่สุดเธอก็ตื่นเต้นเล็กน้อยและกล่าวว่าเขาเกิดมาจากภาชนะสำริด ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาคืออะไรปีนั้นจี้เฟิงตายแล้วเขาศึกษาความลับขององค์การมีอายุยืนยาวของหมู่บ้านว่านฝูและบังเอิญพบว่าฉันก็เป็นสัตว์ประหลาดเขาจึงเริ่มกลัวฉันตอนแรกเราทะเลาะกันแต่แล้วเขาก็กลับมาเขาบอกว่าเขาคิดได้แล้วและเขารักฉันจริงๆดังนั้นเราจึงทำพิธีแต่งงาน เจียนเย่กล่าวแล้วไงต่อทำไมเขาถึงหนีไป เขาบอกว่าจะพาฉันออกจากหมู่บ้านว่านฝู ถีผู้หญิงตื่นเต้นแต่วันที่เราจะจากไปฉันรอเขาที่ปากหมู่บ้านเท่าไหร่ก็ไม่เจอหัวหน้าหมู่บ้านและคนอื่นๆต่างก็บอกว่าเขาตายแล้ว เจียนเย่หายใจเข้าลึกๆแล้วเฉินอวีซูละคุณพบเขาได้อย่างไร ถีผู้หญิงกล่าวฉันอยากกลับไปเป็นคนปกติฉันไปกราบไหว้ที่ศาลเจ้าเก่าของเทพเจ้าบนภูเขาทุกวันแล้วฉันก็เจอเด็กคนหนึ่งที่นั่นตอนแรกฉันไม่ต้องการดูแลเขาแต่ฉันก็กลัวว่าเทพเจ้าบนภูเขาจะลงโทษฉันจึงพาเขากลับมาหลังจากที่พ่อของฉันเสียชีวิตอย่างกระทันหันเขาได้มอบกระจกสำริดที่สืบทอดกันมาให้ฉันโดยบอกว่านี่คือผนึกของเทพเจ้าบนภูเขาและห้ามแตะต้องเด็ดขาดแต่ฉันพบว่าถ้าฉันหยดเลือดลงไปทุกคืนตอนกลางคืนฉันก็จะไม่กลายร่าง เจียนเย่กล่าวนี่คือเหตุผลที่คุณสามารถออกจากหมู่บ้านว่านฝูได้ ถีผู้หญิงพยักหน้าเธอปิดหน้าและกล่าวว่าฉันอยากไปหาจี้เฟิงมากแต่ฉันไม่คิดเลยว่าเมื่อภาชนะสำริดออกจากหมู่บ้านว่านฝูมันจะค่อยๆเสียหายแต่ต่อมาฉันก็พบว่าถ้าเด็กคนนั้นนำกระจกสำริดติดตัวไปด้วยกระจกก็จะไม่เสียหาย เจียนเย่ขมวดคิ้วและถามว่าคุณชายมีอะไรผิดปกติไปจากคนปกติบ้างไหมตั้งแต่เด็ก ถีผู้หญิงส่ายหัว ไม่มีเลยเขาเหมือนเด็กปกติทุกอย่างแต่ไม่รู้ทำไมเมื่อกระจกสำริดออกจากหมู่บ้านว่านฝูไปนานๆมันจะค่อยๆหมดฤทธิ์ฉันทำได้แค่ให้กระจกสำริดแอร์ก่อวีซูเพื่อให้เขาติดตัวไปด้วย แล้วฉันก็แอบใช้มันพอพบว่ากระจกสำริดกลับมามีผลอีกครั้ง เจียนเย่เข้าใจแล้วในตัวของเฉินอวีซูต้องมีพลังพิเศษบางอย่าง พลังนี้เหมือนกับพลังของสนามแม่เหล็กทั้งหมดในหมู่บ้านว่านฝู ไม่สิหรืออาจจะแข็งแกร่งกว่านั้นหรือบางทีเขาอาจเป็นสนามแม่เหล็กนั้นด้วยซ้ำ คำถามสุดท้าย เจียนเย่กล่าว ทำไมคุณถึงกลับมา ถีผู้หญิงถอนหายใจและกล่าวว่า เมื่อแก่ตัวลงฉันพบว่าอาการกลายร่างของฉันบ่อยขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่กระจกสำริดก็ไม่สามารถช่วยฉันได้ทั้งหมด ฉันต้องกลับมาอย่างน้อยฉันก็ยังอยากเจอเขาอีกครั้ง เจียนเย่กล่าว ในที่สุดผมก็รู้แล้วว่าอาการคลั่งรักของคุณชายเรียนรู้มาจากใคร ถีผู้หญิง เจียนเย่บ่นออกมาแล้วก็รู้สึกอารมณ์ดีขึ้น เขากล่าวต่อว่า เอาละคำถามของผมจบแล้วตอนนี้ผมจะตอบคำถามของคุณคุณแค่อยากรู้ว่าจี้เฟิงอยู่ที่ไหนใช่ไหม ถีผู้หญิงพยักหน้าเมื่อพูดถึงจี้เฟิงดวงตาของเธอก็แดงก่ำอีกครั้งเสียงของเธอเย็นเยือกเขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่ไหนคุณเคยเห็นเขาไหม เจียนเย่กล่าว เคยเห็นครับวันที่ขึ้นเขาไงครับเห็นที่ถนนเล็กๆนั้นเขาบาดเจ็บที่ขาด้วยอาจจะหกล้มตอนหนีตามกันไปโอ้วันนั้นคุณก็อยู่ที่นั่นด้วยแต่คุณกำลังนอนหลับอยู่ ถีผู้หญิง ผู้ชมในห้องไลฟ์ได้ยินดังนั้นก็หัวเราะจนแทบคลั่ง ฮ่าฮ่าฮ่าฆ่าคนด้วยใจจริงใจจริง เมื่อไหร่ที่ฉันจะฟังผู้ช่วยหวังพูดโดยไม่หัวเราะบ้างนะ คุณนายผู้เฒ่าตื่นมาก็เจอเรื่องโลกถล่ม รู้ได้อย่างไรว่าคนนั้นคือจี้เฟิง แน่นอน ถีผู้หญิงก็คิดถึงปัญหานี้เธอกล่าวว่า คุณแน่ใจได้อย่างไร เจียนเย่กล่าว จริงๆแล้วตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเขาหรอกครับ แต่คุณรู้ไหมวันนั้นผมเห็นรูปถ่ายของเขาและคนอื่นๆที่ห้องแลบแล้วรู้สึกคุ้นเคยแต่ตอนนั้นผมนึกไม่ออกจนกระทั่งเมื่อวานผมกับคุณชายขึ้นเขาด้วยกัน และเดินผ่านถนนเล็กๆนั้นอีกครั้งถึงได้นึกออกครับแม้ว่ารูปลักษณ์ของเขาจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่เสื้อผ้าของเขาไม่ได้เปลี่ยน ชุดของทีมโบราณคดีที่สีสันจัดจ้านขนาดนั้น มันจำยากขนาดนั้นเลยเหรอครับ ทีผู้หญิง ถ้าเธอยังไม่ตายเธอคงจะถูกผู้ช่วยหวังทำให้โกรธจนตายแล้ว เจียนเย่กล่าว ตอนนี้ผมตอบคำถามของคุณเสร็จแล้ว ผมไปได้หรือยังครับ ถีผู้หญิงรั้งเขาไว้และกล่าวว่า พาฉันไปหาเขา เจียนเย่กล่าว นั่นเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพิ่ม คุณต้องการให้ผมช่วยคุณงอมาหาเขาบนภูเขาทั้งลูก คุณต้องให้ผลประโยชน์แก่ผมบ้าง ถีผู้หญิงขมวดคิ้วแม้ว่าผมยาวของเธอจะปลิวไสวจนแทบมองไม่เห็นใบหน้าแต่เธอก็ยังพูดอย่างเย็นเยือก ผลประโยชน์อะไร เธอคิดไปมากมาย ผู้ช่วยหวางต้องการให้เธอช่วยฆ่าคน เพราะคนในหมู่บ้านที่เกลียดชังผู้ช่วยหวางก็มีมากเกินไป หรือผู้ช่วยหวางต้องการเงินเพราะเขารักเงินจนเป็นที่รู้กันทั่วโลกถี อย่าไปรบกวนเฉินอวีซูอีกเลยครับ ช่วงนี้เขาเหนื่อยมากงานก็ยุ่งมากคุณอย่าแซงทำเป็นสุขภาพไม่ดีเพื่อให้เขากังวลอีก เจียนเย่กล่าว แล้วคุณต้องบอกเขาด้วยว่าคุณยอมรับผมแล้วบอกว่าสนับสนุนให้ผมกับเขาอยู่ด้วยกัน ทีผู้หญิง ผู้ชมในห้องไลฟ์ก็หัวเราะ ในช่วงเวลาที่โรแมนติกที่สุดเขายอมไม่เอาเงินด้วยซ้ำ ผู้ช่วยหวังคุณมีสิทธิ์พูดว่าคนอื่นคลั่งรักเหรอ ทีผู้หญิงรับกรรมทั้งหมดห้าห้าห้า หลังจากที่เจียนเย่ตกลงเงื่อนไขกับเธอแล้ว เขาก็กลับไปเหลือเวลาอีกแค่วันเดียวก่อนเทศกาลไหว้ภูเขา หมู่บ้านเล็กๆทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยบรรยากาศที่แปลกประหลาด ชาวบ้านต่างก็เงียบกว่าปกติมาก นั่นเป็นสัญญาณของพายุที่กำลังจะมา เขาเดินกลับไปที่บ้าน เฉินอวีซูกำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้องทำงาน เจียนเย่กล่าว คุณชายครับทำไมวันนี้คุณไม่จัดการงานล่ะครับ เฉินอวีซูพูดว่าช่วงก่อนจัดการไปเกือบหมดแล้ว สองวันนี้ไม่ค่อยยุ่งได้ยินว่าคุณไปศาลบรรพบุรุษตั้งแต่เช้าเลยเหรอ ไปดูหน่อยครับ เจียนเย่นั่งลงข้างๆเขาเขาหยิบผลไม้จากด้านหลังออกมาและยิ้มพลางกล่าวว่า เก็บมาจากต้นครับผลไม้ป่าสุกเยอะมากในฤดูใบไม้ร่วง ผมถามแล้วว่ากินได้ผมเพิ่งกินไปลูกหนึ่งหวานอร่อยคุณลองชิมดูสิครับ เฉินอวีซูตำหนิเขา เมื่อกี้คุณกินโดยไม่ได้ล้างเหรอ ไม่กลัวสกปรกเหรอ เจียนเย่กล่าว ผมเช็ดด้วยเสื้อผ้าแล้วครับ แต่ถุงนี้ล้างสะอาดหมดแล้วครับ เฉินอวีซูพูดว่ารังเกียจแต่ผลไม้ที่เจียนเย่ยื่นให้เขาก็ยังกัดกินอยู่ ทั้งสองคนนั่งกินผลไม้ป่าจากบนเขาด้วยกัน ส่งเสียง กร่วมกร่วม อย่างสบายอารมณ์เป็นพิเศษ ป้าจางพูดอยู่ข้างนอกว่า คุณนายผู้เฒ่าเชิญคุณชายไปหาค่ะ เฉินอวีซูมองเจียนเย่และกล่าวว่า ไม่รู้ว่าคุณแม่มีธุระอะไรผมไปก่อนนะครับ คุณรออยู่ที่นี่นะครับ เย็นนี้ผมจะกลับมากินข้าวกับคุณ เจียนเย่พยักหน้าและกล่าวว่า ดีครับ อย่างไรก็ตามเขารู้แล้วว่าคือเรื่องอะไรไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เฉินอวีซูจากไปเจียนเย่ก็ไปอาบน้ำแล้วก็จัดกระเป๋าเดินทางของตัวเอง อืมจริงๆแล้วเขาก็ไม่มีสัมภาระอะไรมากนัก แต่ไม่นานเขาก็จะไม่ได้อยู่ที่หมู่บ้านว่านฝูแล้ว ก็ควรจะเก็บของให้เรียบร้อย หลังจากจัดของทุกอย่างเสร็จแล้ว เขาก็เดินกลับไปที่ห้องทำงาน ป้าจางทำอาหารเสร็จแล้วพอดี เจียนเย่จึงไปรอเฉินอวีซูกลับมาที่ห้องนั่งเล่น ไม่นานหลังจากที่ค่ำมืดลงเฉินอวีซูก็กลับมาจากข้างนอกเขาเหลือบมองเจียนเย่และกล่าวว่า ถ้าผมกลับมาช้าคุณกินก่อนได้เลยนะ ไม่เป็นไรครับผมไม่ค่อยหิว เจียนเย่ถาม คุณนายผู้เฒ่ามีธุระอะไรกับคุณเหรอครับ เฉินอวีซูตอบว่า คุณแม่บอกว่าเมื่อวันได้ยินเรื่องของที่ต้าวอกับที่ต้าหนิว แล้วรู้สึกว่าการที่คนหนุ่มสาวแสวงหาความรักของตัวเองก็เป็นเรื่องปกติ ดังนั้นท่านจึงไม่ขัดขวางเรื่องของผมกับคุณอีกต่อไปแล้ว เจียนเย่คิดในใจว่าพี่ต้าวอกับพี่ต้าหนิวน่ะไม่มีความรักอะไรหรอก แต่ไม่เป็นไร เพราะเขากับคุณชายมี เจียนเย่ยิ้มและกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นคุณชายครับหลังเทศกาลไหว้ภูเขาพวกเราหาฤกษ์ดีๆไปดูศาลบรรพบุรุษด้วยกันนะครับ จะได้คุ้นเคยกับพิธีการด้วย เฉินอวีซูทำสีหน้าเหมือนนะว่า ผมรู้แล้วว่าคุณมันเป็นปีศาจน้อยปากไม่ตรงกับใจที่อยากทำเรื่องนี้ เขายกคางอันสูงส่งของเขาขึ้นและกล่าวว่า ถ้าคุณอยากไปก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ หลังจากที่ทั้งสองสบตากัน ก็พูดออกมาพร้อมกัน ไปดูพรุ่งนี้เลยดีไหม หลังจากพูดจบทั้งสองก็ตะลึงไปชั่วขณะ เจียนเย่ยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า ผมคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันดีนะครับ เฉินอวีซูก็กล่าวว่า ปืมหลังจากเทศกาลไหว้ภูเขาเราก็ยุ่งกับการกลับเมืองเอแล้วจะมีเวลาไปดูพิธีการที่ไหนละไปดูพรุ่งนี้เลยดีกว่า ทั้งสองตกลงเวลาโดยไม่ได้นัดหมายกัน ตอนกลางคืนเข้านอนเร็วแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมีเรื่องกังวลอยู่ในใจหรือเปล่า เจียนเย่นอนพลิกตัวไปมาไม่หลับ เฉินอวีซูพูดว่า พรุ่งนี้ก็แค่ไปดูศาลบรรพบุรุษ ไม่ใช่จะแต่งงานกับผมสักหน่อยคุณจะนอนไม่หลับทำไมครับ เจียนเย่กระซิบว่า แล้วคุณชายทำไมถึงยังไม่หลับล่ะครับ เฉินอวีซูเงียบไปครู่หนึ่งแล้วกระแอมไอ ผมเป็นคนหลับยากครับ เจียนเย่ยิ้มไม่สามารถอดใจจูบที่ริมฝีปากของเขาได้ จากนั้นลมหายใจของเฉินอวีซูก็หนักขึ้น เจียนเย่ยังไม่ทันได้ตอบสนองเขาก็ถูกรวบตัวลงไปแล้วจูบก็ตกลงมาอย่างหนักหน่วงเขาได้ยินเสียงของผู้ชายที่แหบแห้งเล็กน้อยกล่าวว่า ในเมื่อนอนไม่หลับก็มาทำอะไรที่ฆ่าเวลาหน่อยดีกว่า ค่ำคืนก็คึกคักขึ้นทันที การจูบในครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อน ทั้งสองมีความกระตือรือร้นต่อกันมากขึ้น อาจเป็นเพราะความตื่นเต้นกับวันพรุ่งนี้ หรืออาจเป็นเพราะได้รับการยอมรับจากญาติผู้ใหญ่แล้ว จึงดูพิเศษกว่าปกติ เจียนเย่ก็กระตือรือร้นมากกว่าปกติเช่นกัน เมื่อเฉินอวีซูจูบเขาเขาก็จะจูบกลับ ตลอดมา เขาชอบจูบไฝสีแดงที่กระดูกไหปลาร้าของเฉินอวีซู แต่ปกติก็แค่จูบเบาๆเท่านั้น แต่วันนี้แตกต่างออกไปในช่วงเวลาที่ตัณหาราคะเข้าครอบงำ เขาได้กัดเบาๆไม่ได้เบามากราวกับต้องการทิ้งรอยประทับของตัวเองไว้บนตัวของอีกฝ่าย เฉินอวีซูเหลือบมองเขาเบาๆและกล่าวว่า คุณเป็นหมาเหรอครับ เจียนเย่ยิ้มดวงตาของเขาสดใสเมื่อเฉินอวีซูมองมาเขาก็กอดคอเฉินอวีซูหายใจหอบเล็กน้อยแต่เสียงของเขาก็ชัดเจนเขาพูดว่าผมอยากจะทิ้งรอยประทับที่เป็นของผมไว้บนตัวคุณชายเพื่อที่คุณชายจะได้จำผมได้ไม่ว่าจะไปที่ไหน เขาคิดว่าความคิดของเขานั้นบ้ามากๆคนปกติคงขี้เกียจที่จะใส่ใจเขาแล้ว แต่เฉินอวีซูหัวเราะเยาะรอยที่คุณทิ้งไว้คงจะหายไปในวันพรุ่งนี้แล้ว ไม่เป็นไรครับ เจียนเย่ใช้นิ้วที่เรียวยาวลูบไล้ไปที่ไฝเล็กๆนั้นเสียงของเขาแหบแห้งเล็กน้อยแต่ก็มีรอยยิ้ม ไฝเม็ดนี้ไม่มีทางหายไปหรอกครับ ต่อไปคุณชายเห็นไฝนี้ก็จะนึกถึงผมได้ เฉินอวีซูจูบริมฝีปากของเขาสกัดกั้นคำพูดที่ยังพูดไม่จบของเขาไว้ทั้งหมด สุดท้าย เมื่อเจียนเย่เหนื่อยจริงๆจนใกล้จะหลับแล้วเฉินอวีซูกำลังจะอุ้มเขาไปอาบน้ำเขาก็ได้ยินผู้ชายคนนั้นพูดข้างหูเขาว่าไม่จำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้ผมก็จะจำคุณได้ วันรุ่งขึ้นวันสุดท้ายก่อนเทศกาลไหว้ภูเขา ตั้งแต่เช้าเจียนเย่กลับสบายๆและร่าเริงเป็นพิเศษเขาดึงเฉินอวีซูให้เลือกเสื้อผ้าในที่สุดก็เลือกชุดทักซิโดสีดำซึ่งเป็นชุดที่แนบเนื้อทำให้เขาทั้งคนดูสูงโปร่งเฉินอวีซูก็ให้ความร่วมมือด้วยการเปลี่ยนไปใส่สูทสีแดงวายสีนี้ปกติแล้วจะเลือกคนใส่มากแต่เฉินอวีซูใส่แล้วก็ไม่ได้ดูขัดตาเลยแต่กลับดูสง่างามและสูงส่ง เมื่อไปถึงศาลบรรพบุรุษป่าไม้ก็ยังคงเงียบสงบเช่นเดิม เจียนเย่และเฉินอวีซูจูงมือกันเดินไปตามถนนเล็กๆช้าๆมีใบไม้ร่วงหล่นจากอากาศลงบนไหล่ของพวกเขาอ่อนโยนและเงียบสงบ เมื่อเปิดประตูศาลบรรพบุรุษกลิ่นอายที่มืดมิดและเยือกเย็นก็พุ่งเข้าใส่เจียนเย่แค่ยิ้มอย่างอารมณ์ดีและกล่าวว่าพูดตามตรงผมว่าสัตว์ร้ายบนภูเขาดูดีจริงดีจริงนะครับถ้ามองดีๆผมว่ามันก็คิ้วสวยตาคมนะครับ สัตว์เทพเฉินอวีซูก็มองอยู่พักใหญ่แม้จะยังคงคิดว่ามันน่าเกลียดแต่ก็ยังให้เกียรติเจียนเย่เล็กน้อยและพยักหน้าก็พอไหวครับ สัตว์เทพมันเบื่อหน่ายกับสองคนนี้จริงๆเจียนเย่และเฉินอวีซูเดินไปที่โต๊ะด้วยกันเขาพูดว่าผมจำได้ว่าพวกเขายืนอยู่ที่นี่จุดธูปนี้แล้วกราบไหว้สามครั้งถือว่าได้เข้าทะเบียนบรรพบุรุษของหมู่บ้านว่านฝูแล้ว เฉินอวีซูถามจุดธูปนี้เหรอครับใช่ครับเจียนเย่กล่าวคุณชายครับพวกเรามาจุดธูปกันเถอะครับทำความคุ้นเคยกับพิธีการล่วงหน้า เฉินอวีซูไม่ปฏิเสธเขาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอืมจุดเถอะครับ เจียนเย่หยิบธูปสามดอกเฉินอวีซูก็หยิบสามดอกเช่นกันทั้งสองคนกราบไหว้รูปปั้นเทพเจ้าอย่างตั้งใจเมื่อกราบไหว้เจียนเย่ยิ้มให้เฉินอวีซูอย่างจริงจังเมื่อกี้ผมดูเป็นมืออาชีพเลยใช่ไหมครับท่าทางที่ผมถือธูปนะผมจำได้อย่างชัดเจนเลยครับ เขาพอใจมากไม่มีอะไรต้องเสียใจในชีวิตนี้แล้วเขากับเฉินอวีซูได้ทำพิธีแต่งงานในศาลบรรพบุรุษแล้วพวกเขาก็มีเทพเจ้าเป็นพยานแล้วแม้ว่างานแต่งงานของพวกเขาจะไม่มีใครรู้แม้แต่เฉินอวีซูเองก็ไม่รู้มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้แต่เขาก็พอใจมากแล้วในชีวิตนี้ไม่สามารถอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าได้แต่เขาก็ได้เปรียบเขาไปแล้วครั้งหนึ่ง เขาช่างเป็นปีศาจน้อยที่ฉลาดหลักแหลมจริงๆคุณชายคงคาดไม่ถึงใช่ไหม เฉินอวีซูมองสีหน้าของเขาที่ดูเหมือนตัวตลกก็หัวเราะออกมาเขากล่าวว่าถึงแม้คุณจะทำได้ไม่เป็นมืออาชีพก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรในพิธีแต่งงานของผมหรอกครับ เขาก็พอใจมากเช่นกันแม้ว่าจะเป็นเพียงภารกิจแม้ว่าจะเป็นเพียงการหลอกลวงเขาแต่เขากับเจียนเย่ก็ได้ทำพิธีแต่งงานแล้วและมีเทพเจ้าเป็นพยานแล้วแม้ว่างานแต่งงานของพวกเขาจะไม่มีแขกไม่มีใครเป็นพิธีกรเป็นเพียงพิธีซ้อมตามที่ผู้ช่วยหวังกล่าวไว้และมีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้แต่ในชีวิตนี้ก็ได้จุดธูปด้วยกันแล้วเขาก็ถือว่าได้เปรียบผู้ช่วยหวังแล้ว อือบอกเลยว่าเขาต่างหากที่เป็นผู้ชนะอือผู้ช่วยหวังคงคาดไม่ถึงใช่ไหม